สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้แหม่มก็พาเพื่อนๆมาดูสวนนะคะ วันนี้นึกอยากทานกะเพรามากเลย กะเพราไก่แล้วก็ใส่กึ่นนะคะ กะเพราไก่ใส่กึ่นเนาะ เผ็ดๆกับไข่ดาว อยากทานมากเลย ก็เลยมาตัดกะเพราสดๆไว้ไปผัด แล้วก็วันนี้จะยำหอยแครงด้วย ยำหอยแครง ยำหอยแครง สะระแหน่ที่เราปลูก ผ้าหอยแครงต้องใส่ผักชีเนาะ ใส่ผักชีด้วย เดี๋ยวมาเด็ดผักชีกัน ตอนนี้ต้นมัน ต้นมันใกล้กันมากก็ เดี๋ยวถอน ถอนออก ต้นมันจะได้อวบอวบ นี่ถอนมาแล้วหนึ่งต้น เอาอีกสักต้นดีกว่า สองต้นเลย อึ๊บ นี่ แล้วก็ต้นนี้ดีกว่า มันเบียดกัน แล้วก็จะได้ อืม สามต้น พอกินไหม ไม่เอา เอาอีก <laughs> ติดใจ ยิ่งถอนมันก็ยิ่งหอม กอไหนดี กอนี้ก็แน่น อืม เอากอกะเพราเสร็จแล้วก็เดินไปดูสะระแหน่กันนะคะ ไปดูสะระแหน่กัน อ้าว สะระแหน่กำลัง <laughs> งอกแล้วก็ลุกลามไปยังที่อื่นๆ <laughs> เดี๋ยวต้องปักชำแล้วก็เอาไปแจกเพื่อนๆดีกว่า จะได้มีสะระแหน่หม่ำกัน โอ้โห ตัดยังไงดีนะเนี่ย งามไปหมดเลย ยิ่งตัดก็ยิ่งแตก อืม ใส่ไป ผ้าอะไรนะ ยำหอยแครงของเราจะได้หอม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  งามเกิน กินไม่ทัน อืม ยำสลัด โอ้โห ตะไคร้ยังไม่โตเลย อยากกินแล้วอะ แต่ว่ายังไม่โตเลย เดี๋ยวเอาไว้ก่อน ไปดูผักอย่างอื่นกัน อ้าว มะเขือเทศแดงแล้ว น่าเก็บไปใส่สลัดจังเลย แต่ว่าเดี๋ยวเอาไว้ให้แดงอีกนิดนึงดีกว่าเนาะ แล้วเดี๋ยวค่อยมาเก็บกัน ดูลูกๆเป็นไง งามไหม ลูกๆกำลังโต พวกนี้ก็จะเป็นโหระพาแมงลักนะคะ ทั้งแถวเลย โหระพาแมงลัก โอ้ อันนี้มะเขือเริ่ม เริ่มติดลูกแล้วนี่นา เอ้ย เห็นไหม นี่ เริ่มติดลูกแล้ว อันนี้อะไรเนี่ย มะเขือเทศเหมือนกัน มาดูแตงกวาหน่อยดีกว่า มีแตงกวาไหมเอ่ย จะได้ไปทำ เอ่อ กินกับกะเพรา แตงกวาไอ้แตงกวา แตงกวาลูกยังน้อยอยู่เลยอ่ะยังกินไม่ได้หรอมั้งเนี่ย บอกว่ารอให้หนูโตอีกหน่อยนะค่อยกิน ไม่เป็นไรแตงกวาที่บ้านยังมีอยู่ โอ้โหหญ้านี่ขึ้นเร็วมากฝนตกทีหนึ่งก็นะถอนไม่หวัดไม่ไหว เดี๋ยวไปเข้าครัวกันนะคะนี่แหม่มก็ได้มาแล้วใช่ไหม อ่า อะไรแล้วนะลืมสะระแหน่กับ ใบกะเพราหอมๆเดี๋ยวไปเข้าครัวกันค่ะ